นี่นะผมเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดคอเต่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดคอเต่านี้นะครับนี่มีเอฟเฟกต์ถ้าน้องๆดูดีๆนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เสื้อด้วยนะครับสีขาว เห็นปะมันจะเป็นเรื่องแสงอะนะครับผมแล้วก็มีทั้งคอเต่าใหม่แล้วก็คอเต่าดำคอเต่าขาวนะครับผมคอเต่าเก่าเนาะเออสำหรับคนไหนที่แบบอยากรู้ว่ากิจกรรมไหนมาบ้างในเซิร์ฟนอกนะครับผมก็อย่าลืมดูคลิปนี้จบนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมชุดคอเต่านะครับ ฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะผมทีนี้พี่ขอสักห้าสิบไลค์นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยไป let's go โอเคผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ EXDgamer นะครับ โอเคผมสำหรับวันนี้นะครับผมมันมีกิจกรรมใหม่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาเซิร์ฟไทยก่อนนะครับผมนี่นะครับผมเติมถึงขั้นรับท่าเจ้าตบนักตบนะผมก็คือ ก็คืออันนี้ นี่ ตีแบตนะครับผมตีเบ็ดตีแบตตีบุตตีบทตีแบต เออแล้วก็กิจกรรมนะครับผมที่จะเข้ามาก็เป็นในส่วนของชุดคอเต่านะครับแต่คืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนักสู้พลังข้าวเหนียวนะหรือว่านักสู้พลังหมีนะครับนี่ชุดนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับผมเป็นชุดสีเขียวนะครับใครอยากรู้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้แล้วกันนะครับผมในส่วนของนักสู้หมีนี้นะครับผมนักสู้พลังหมีนี้ นี่ไม่มีข่าวด้วยนะครับผมเอ้ยกิจกรรมนี้คุ้มนะหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับได้ทั้งชุดนี้แล้วก็ชุดหมีนี้นะครับผมแล้วก็หมวกหมีแล้วก็สกานะครับผมสกา magazine หนึ่งอัตราการยิงหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของอุ้ย ได้ในส่วนของไอ้นี่ไอ้อะไรวะนี่เอ่อ skin น้องหมีนะครับแล้วก็ปกโปรไฟล์นะครับ เอ้ยปกแล้วก็โปรไฟล์ใช่ปะโปรไฟล์ปกเออนั่นแหละนะครับคุ้มนะครับผมหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเพชรได้ทั้งหมดนี้นะครับผม ตอนนี้มาเวลสิบเอ็ดวัน โอเค แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ชุดคอเต่าเดี๋ยวพี่พาดูนะครับผมชุดคอเต่า เซิร์ฟไทยพี่มีอยู่กี่ชุดวะ ไม่รู้ว่าว่าพี่มีกี่ชุดนะขอดูก่อนนะครับแต่คือที่น่าจะมีหลักๆเลยก็น่าจะมีในส่วนของสี สีดำ สีดำน่าจะมีสีขาวนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่มันอยู่ในเซตนี้แหละนี่ในตัวเนี้ย เออขอหาก่อน ชุดคอเต่า คอเต่าอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับผมเพราะแบบเยอะจัดเลย ขอดูก่อนนะครับชุดคอเต่า เฮ้ยเป็นสีฟ้าเลยเอ้ยใช่สีเออนี่ไง อันนี้สีอะไรเอ่ยอันนี้สีขาวนะครับเดี๋ยวมีสีดำปะสีดำไม่มีนะ สีขาวก็จะประมาณนี้นะผมใส่กับเกงเอ่อยากุซ่าสีขาวก็เท่อยู่นะครับ สีดำพี่มีชิวาร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะให้สามร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะสีดำอ่ะพี่จำได้ว่าพี่มี นี่นะครับผม นี่แต่คือลายลายอีกอันหนึ่งอ่ะมันไม่มีอ่ะดิเดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวพี่จะสุ่มนะครับ ลายอีกอันหนึ่งอ่ะมันไม่มีเว้ย เดี๋ยวพี่ไปใส่ในส่วนของสีขาวก่อนสีขาวมันเอ่อเข้ากับกางเกงดีนะครับ รู้สึกว่าสวยนะครับ นี่ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ผมชุดคอเต่านะครับ
Time to slice and dice.
นี่ เออแล้วก็กิจกรรมนี้นะผมหมัดอัพเวลนะครับใครอยากรู้ว่ามันเออทางน้องคนไหนที่แบบยังไม่ได้สุ่มนะครับผมห้ามเอออย่ารีบสุ่มก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้นะครับผมว่ามันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับน่าจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะลดวันไหนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับผมน้องๆคนไหนแบบอยากรู้ว่าลดวันไหนก็อย่าลืมเอ่อดูคลิปติดตามในส่วนของคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกให้ นี่นะผมก็จะประมาณ นี้นะครับ
Time to slice and dice.
โคตรเท่เลยนะครับผม นี่ มา
Time to slice and dice.
พร้อมกับชุดคอเต่าใครอยากได้อยากรู้ว่ามากิจกรรมแบบไหนก็ ไปดูกันเลยไปเดี๋ยวพี่จะพาดูในส่วนของกิจกรรมเซิร์ฟนอกกันนะครับผมไป let's go โอเคครับตอนนี้พี่ก็อยู่ในส่วนของเซิร์ฟนอกกันอีกแล้วนะครับพร้อม
I am the hurricane.
ไอ้หาปาวันนะครับครับ ครับ
I am the hurricane.
เดี๋ยวนี้พี่จะพามาส่องในส่วนของกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ย อืม นี่ก็ดูมีชุดนี้ด้วย <laughs> คือชุดอะไรเอ่ยอันเนี้ยเป็นเอ่อ มันจะมีเอ่อไอ ไดโนอ่ะนะครับ ใช่ปะไดโนแล้วก็อันนี้เป็นในส่วนของ อุสอุสอุส <laughs> คนอียิปต์นะครับผมเออแล้วก็มีท่าหัวร้อน ก็มีนี่โอ้เยอะแยะไปหมดนะครับแต่คืออยากได้นี้ว่ะ เป็นชุดไดโนนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดคอเต่า นะครับ คอเต่านี้ก็น่าจะใกล้มาแหละนะครับผมเพราะก่อนหน้านั้นมันเอ่อในส่วนของหมัดนะครับพี่ก็ได้รีวิวในส่วนของหมัดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ มันก็มาอีก นี่มาในส่วนของชุดนี้กิจกรรมคอเต่าก็น่าจะมาอีกเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ เอ็ม ซี ด้วยนะครับดูดิ เอ็ม ซี นะครับผม เอ็ม ซี ดากรอน อันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะมาแหละนะครับผมเฮ้ยเซิร์ฟไทยก็น่าจะลดแบบนี้นะคุณดูนะลดแบบครึ่งแบบนี้มีสิทธินะถ้าเหลือสี่วันอะเซิร์ฟไทยไม่ใจว่าเหลือเท่าไหร่นะแต่ถ้าคือถ้าเหลือสี่วันน่าจะแบบลดแบบนี้ชัวร์นะครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคนี่นะครับผม นี่นี่นี่ชุดกระเต่าสีดำแล้วก็สีขาวนะครับอันใหม่ก็คือนี่เฮ้ยอันนี้มันมีนานแล้วใช่ปะไม่ใช่ใหม่แต่มันคือมีนานแล้ว อย่างละร้อยหมดเลยนะครับหนึ่งร้อยโทเค็นหมดเลยใส่ได้ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับคือของพี่ก็มีแล้วนะครับของพี่มีสีดำหรือสีขาวว่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนในห้องแลบแล้วก็ ตัดเย็บนะครับ ไม่ใช่ไปอันนี้ เอ่ออันไหนวะ มันอยู่ในส่วนของอันไหนวะ อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ ชุดคอเต่าชุดคอเต่าอ๋อนี่ไงเจ็ดสิบ โอ้ห้าสิบห้าสิบ หนึ่งก็ไม่มีแล้วนะครับเออว่ามันมีมันน่าจะมีแหละนะครับนี่ นานๆแล้วแหละนะครับผมชุดคอเต่านี้ โอเคประมาณนี้นะครับผมรอเข้าเซิร์ฟไทย เฮ้ยขอทำรอเข้าเซิร์ฟไทยนะครับผมใครอยากได้ก็รอสุ่มกันเลยทีเดียวนะครับผมน่าจะมาชัวร์นะครับเพราะก่อนหน้านั้น มันมาในส่วนของนี่นะครับนี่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  ก็อันนี้ก็ชุดคอเต่านะครับผมตามนี้เลยนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจไปด้วยนะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสิบ๊ายบายครับ see you again tomorrow.